สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์จ้า นี่ตอนเช้าวันนี้บรรยากาศตอนเช้า พายายนวลลงน้ำนะคะ นี่ ยายนวลก็ไปลอยเอา ต้นอ้อยต้นหญ้าโอ้ยให้ลอยเยอะแท้พอควาน ให้กินหมดก่อนค่อยลงน้ำเดี๋ยวเขาจะไม่เขาเขาจะคายทิ้งกลางทาง นี่นะคะนี่ นี่นะคะ
เออ
นี่นะคะพ่อควานนะคะ นี่โอ้ให้กินให้กินหมดก่อน
ไปเลย เอา
นี่ยายนวลนะคะ ยายนวลจันทร์นะคะ จะลงน้ำแล้วตุ่มของยายก็เริ่มหายแล้ว
ขนตายาวขึ้นทุกวันทุกวันแล้วครับนี่
นี่ยายขนตายาวนะคะ อืม นี่ยายนวลขนตายาว
ขนตายาว
ขนตายาวมากเลยนะคะ ทางนู้นก็สามสาวดาวซิ่งนะคะ
ยาย ยาย
นี่นะคะยายให้ยาย ทานอาหารให้หมดก่อนพ่อควาน
ยายยาย
เอาเลยยายนวลนี่ต้นอ้อย ผสมกับต้นหญ้ามาให้ยายนวลกินนะคะ อืมอร่อยมากเลย นี่นะคะ ยายนวลจันทร์ของเรา โอ้หอบเลยที่นี่ หอบเลยยายนวล กินให้หมดก่อนนะยายค่อยลงน้ำ เสียดายอ้อยกว่าจะโตขึ้นมา ต้องใช้เวลาสามสี่เดือนนะคะ ช่วงนี้หญ้าก็ พอแต่ได้ตัดนะคะ แม่กวานยังไม่มีงบที่จะไปหาซื้อเก็บไว้เลยช่วงนี้ก็อาศัยกินของตัวเองก่อนเพราะว่าได้ฝนแล้วก็หญ้าก็ได้พอได้ตัดได้บ้างช่วงนี้นะคะ อืม ถ้าแม่ควานมีตังแม่ควานก็จะ ไปซื้อเก็บไว้ให้ยายนวลกินนะคะ ยายนวลกินเยอะนะคะช่วงนี้นะคะ กินน้อยๆแม่ก็จะ โทรมนะคะช้างแก่จะให้ ท้องยุบไม่ได้นะคะจะให้ผอมลงไม่ได้นะคะช้างแก่นี่ต้องให้อ้วนอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะ
โอ้ยเธอ
อืม
แข่งรักสิ งานดึงบึ้งมาจากร้อนเลยดึงมาแข่ง
นี่นะคะ
ฮะ ว่าจ้าบ่
นี่บรรยากาศยามเช้านะคะ มีมาหลายเชือกและประปรายแต่มายังไม่ครบทุกเชือกหรอกค่ะ นี่นะคะ ยายนวลจันทร์นะคะยายนวลจันทร์อายุห้าสิบสี่ปีนะคะตกงานมาจากอยุธยานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามช่องแม่พรด้วยนะคะช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะ ให้ยายทานเสร็จก่อนยายถึงจะลงน้ำนะคะ เพราะถ้าไม่งั้นจะคายทิ้งในน้ำนะคะ นี่
มามา
อ้อยนี่ อ้อยยิ่งยิ่งราคาแพงกว่าหญ้าด้วยนะคะ นี่ไปแล้วเนิบเนิบไปเลย เอายายกินไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ นี่จ้า ยายนวลจันทร์ของเรานะคะ อืม เชือกไหนลงนั่นพ่อควาน นี่นะคะเราลงน้ำเราก็ต้องดูด้วยนะคะว่า ข้างล่างจะมีช้างหลายเชือกหรือเปล่าเราก็ต้องระมัดระวังความปลอดภัยเหมือนกันนะคะ นี่นะคะยายนวลจันทร์ของเรานะคะ เดินคาบอ้อยไปแล้วเดินอย่างเนิบเนิบเลยนะคะ นี่นะคะช่วงนี้ยังเงียบนะคะบริเวณพ่อปู่วังทะลุของเรานะคะ ลูกหลานขอนอบน้อมบูชาคารวะ เป็นที่สักการะของ หมู่บ้านเรานะคะชาวกวยนะคะ โอ้ฟันแกไม่ค่อยดีเสียงดังเงือดเลยนะคะ ถ้าฟันดีเหมือนสมัยก่อนนี่แค่นี้ไม่เหลือหรอกค่ะแป๊บเดียว อาหารแค่นี้ไม่เหลือ นี่นะคะ ทางนู้นก็ตาแสนรักนะคะนู่น แกก็จะผูกไว้นี่เหมือนกันนะคะ อืม นี่นะคะพ่อทองพ่อเงินก็อยู่หน้าพ่อปู่วังทะลุของเรานี่นะคะ นี่ทางนู้นก็มีน้องเพชรน้องพลอย มีหลายเชือกแล้วนะคะที่มานะคะนี่ นี่นะคะ นี่ อ่ะลงเลยยาย ยังไม่กินไม่หมดอีกยังเหลือกี่ต้นนั่น เหลืออยู่ประมาณกี่ต้นยายสองต้นเหรอ เอาขึ้นเลยพ่อควานนะคะ นี่นะคะพ่อปู่ของเรา ทางพระครูประกรรมของเรา ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองปกปักรักษาพวกเราชาวช้างนะคะ และแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือขอให้พวกท่านมีแต่ ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้พ่อปู่วังทะลุและพระครูประกรรมจงช่วยปกปักรักษาพวกท่านด้วยนะคะ ถ้าไม่มีพวกท่านไม่รู้ว่าพวกเราจะอยู่ได้ยังไงนะคะตั้งแต่ได้พวกท่านมาพวกเราก็พอหายใจได้บ้างนะคะ พอได้หายใจได้บ้างจริงๆนะคะอย่างน้อยๆก็ได้อาหารช้าง อาหารช้างนี่คืออาหารหลักที่สุดคนเรากินมื้อหนึ่งสามสิบสี่สิบบาทก็กินได้นะคะแต่ช้างนี่สิคะพันหนึ่งสองพันนี่ไม่ถึงอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ จะกิน เยอะนะคะ นี่ก็เป็นพญานาคของเรานะคะ พญานาค พญานาคจะอยู่พญานาคคู่หนึ่ง นะคะ พญานาคคู่หนึ่ง นี่นะคะ นี่ขอให้ท่านช่วยคุ้มครองปกปักรักษาพวกเราชาวช้าง ให้ตลอดปลอดภัยมีแต่ความสุขความเจริญ ให้แม่แม่ เอฟ ซี ท่านมีความเมตตา อพอได้ ช่วยเหลือชีวิตพวกเรา ทั้งช้างทั้งคนได้บ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะยายนวลโอ้ยังคาบอยู่เลยนะคะ ยายนวลจันทร์ ลงน้ำแล้วนะคะ อืมยายกินหมดพอดีนะคะ แล้วเหลือต้นหนึ่งนะคะเหลือท่อนหนึ่งนะคะ นี่เหลือท่อนหนึ่ง ให้ยายกินหมดก่อนก็ได้เพราะควานเดี๋ยวค่อยอาบน้ำกินน้ำ นี่นะคะ นู่นยายบัวลอยก็อยู่กลางน้ำเลย นี่นะคะ นี่ยายบัวลอยก็ชอบเล่นน้ำว่าควานเขาว่าเขาอยู่กลางน้ำเลย ยายนวลจันทร์ก็ชอบเล่นน้ำเหมือนกันนะจ๊ะ นี่ ทางนู้นตาแสนรักนะคะนู่นยืนตระหง่านอยู่ตรงนู้นเอ่ย ตาแกก็แก่มากแล้วนะคะ นี่ อยู่ริมศาลานะคะ นี่นะคะลำน้ำมูลน้ำชีที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตของพวกเราชาวช้างนะคะทั้งหมู่บ้านชาวประมงทำมาหากิน หาปูหาปลากันนะคะ เออ นู่นยายบัวลอยขึ้นมาแล้ว
ชอบอาบน้ำกับแขก
อืมยายบัวลอยขึ้นมาแล้วนะคะ อืม เออ ยายนวลกินน้ำพอดีเลยนะคะ ยายกินอ้อยเสร็จยายก็ทานน้ำพอดีเลย โอ้ กินน้ำก่อนยังเก็บอ้อยไว้ ท่อนหนึ่งอีก อืม นี่นะคะ ยายนวลจันทร์กับยายบัวลอย เดี๋ยวแม่ปานขอ ขึ้นข้างบนก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง นะคะเออ
ย่าเพิ่งมาค่ะ
นี่นะคะ ตัดหญ้าปลูกหญ้า ก็เอาช้าง มารวมกันที่พ่อปู่วังทะลุนะคะ นู่น ยายบัวลอยอาบน้ำอีกแล้ว
ยายบัวลอย
นี่ยายนวลจันทร์ก็ยัง ยังอะไรแต่จะเคี้ยวต้นอ้อยอยู่นะคะ
หมดลงหมดลง้
หมดแล วยายก็ลงน้ำแล้วทีนี้
จันก็ดูหน่อยโอ้ยเขาทำได้
อืม โอ้ โอ้นู่นยายบัวลอย ยายบัวลอยควานขึ้นที่งวงเลยนะคะ
เออโอเคเอานอนลงนอนลงเออกดกดกดเออ
นาน นานภาพนี้หาดูได้ยากนะคะนี่ ยายบัวลอยแกก็เก่งเหมือนกันนะคะ นี่คาบควานขึ้นได้เลย
ตักบนสูงตักเป่าให้หน่อยตัก ตักบนสูงเป่า
บนเป่านู่นเก่ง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 
ยายบัวลอยก็ชอบเป่าน้ำตักบนสูง
ยายบัวลอยเก่ง อืมเป่า เออเก่งเก่งเก่ง
เออเก่งมาก
เออ
เลยตัก
ยายบัวลอยแกก็เก่งเหมือนกันนะนี่
บนสูง บนช่วยบนช่วย
เออ
เออ
นี่
ช่วยกันช่วยตัก ตักเป่า
นู่นเออเป่าน้ำแล้ว อ๋อสะอาดแล้วยาย อืม โอ้ยายนวลก็นอนแล้ว นอนลงแล้ว เพื่อจะทำความสะอาดเหมือนกันนะคะ โอ้เอาหัวลงแล้วยายนวล นู่น เออคุณยายบัวลอย
เล่นน้ำค้างไปเลย
นี่นะคะยายบัวลอยขึ้นแล้ว อืมยายบัวลอยขึ้นแล้ว นี่นะคะ เออ แม่ยายนุบัวลอยของเรานะคะอายุเยอะที่สุดแห่งวังทะลุนะคะคุณยายบัวลอย นานพ่อควาน ไปแล้ว นี่แหละค่ะคุณยายบัวลอยเนี่ยอายุเยอะที่สุดนะคะเป็นพี่ของคุณยายนวลจันทร์นะคะ นานแกเดินไปแล้วแกเดินเอื้อยอ้ายเหลือเกินนะคะ นาน ทีนี้ก็หัน มาชมยายนวลจันทร์ต่อนะคะ นี่ยายนวลจันทร์อาบน้ำ อืม อาบให้ชื่นใจไปเลยยายคลายร้อน เดี๋ยวก็รอรับความเมตตาจากแม่แม่ เอฟ ซี อีกพวกเรา ท่านผู้ใจบุญ ที่ช่วยเหลือ ทั้งช้างทั้งคน ให้รอดไปวันๆนะคะ ให้ยายนอนก่อนก็ได้พ่อควาน ยายก็จะรีบขึ้นไป ทานอาหารต่ออีกนะคะ นี่นะคะคุณยายนวลจันทร์ของเรานะคะ หุ่นยาวเขา